สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับก็อยู่กับแสงทองพารวยนะครับพี่น้องครับ
อืม
หลังจาก เอ่อแสงทองมาจุดธูปมงคลจุดธูปถึงไทยขอ ปู่ตาแหกนะครับพี่น้องงวดที่แล้วก็ถือว่าผิดพลาดไปจักจะไปเกิดเหตุจังใดก็บ่ฮู้คือกันครับพี่น้องครับถ่ายไว้แล้ว
อือ แม่นค่ะ ค่ะ
วิดีโอหายครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เพราะเพราะว่าแสงทองขอไว้เก้างวด
ค่ะ
งวดแรกก็ถือว่า
พลาดไปเนาะ
พลาดไปได้แปดสามสองออก
ค่ะ สะ แม่น
ศูนย์ห้าสองครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ ทะเบียนรถเนาะ ทะเบียนรถที่เรามาขอ
สวัสดีครับแสงทองพารวยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel ทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เฮาก็สิมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะ ปู่ตาแหกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ลาวพัฒนาเนาะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ หลังจากงวดแรกแสงทองมาขอกะหลุดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เราก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ แต่ว่ามัน
แต่ว่า
แต่ว่ามันมาออกทะเบียนรถเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องนี่
ว่า ขับรถตัวคันนี้มาตอนไหนออกตอนนั้นเนาะ
แม่น แม่นค่ะ สองห้าห้าสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ
นี่
เหลืออยู่สามห้าครับสามสองพระท่านได้ออกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะมันอาจสิออกย้อนหลังก็ได้เนาะ ค่ะ
ครับไปเอาไปขอในกันครับพี่น้องครับ
ค่ะตามไปเลยค่ะ
ครับพี่น้องครับตามมาในกันครับพี่น้องครับ มีแสงต้องรวย
ได้น้ำเปล่าน้ำแดงนะคะ ผลไม้ โอ้ ผลไม้บ่มีแต่ก็ได้พวงมาลัยเนาะ มาถวายปู่เนาะค่ะ
วันไหนมารบกวนเด้อปู่เด้อมาขอโชคขอลาภเพื่อไปฝาก เอฟ ซี เลย
แม่น
ขอให้ปังๆคือเก่าคือเดิมเลย
อันนี้
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ ขอแนวทางเพื่อนบ้านครับพี่น้องครับ ตำเล่าขามโค้ง วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้านะครับพี่น้องครับ ครับศาลปู่ตาแหกครับแสงทองพารวยนะครับพี่น้องครับ
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรปู่ไปด้วยกันเนาะค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ มื้อนี้ลูกหลานขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าไร่เจ้านา ปู่ตาแหกที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ลูกจะมาขออนุญาต จุดธูปขอโชคขอลาภลาวพัฒนาสิไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้ ปู่ช่วยเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภ ให้กับลูกหลานนำเด้อค่ะมื้อนี้ลูกหลานก็ได้ น้ำเปล่าน้ำแดงพวงมาลัยมาถวายปู่ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภ ขอให้เฮงๆปังๆถูกสามตัวตรงๆเพื่อจะไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้พี่น้อง เอฟซีได้มีเงินมีทอง
บ่ได้ค่ารถค่าลา
ต้อนรับปีใหม่นำเนาะค่ะ สาธุ
แสนจุดธูปออกมาติล่ะ มีพวงมาลัยมาพร้อมมื้อนี้
ตามทางบ่จั่งซี้
ตันทางวันที่หนึ่ง
เนาะ
เออแซนก็ได้ อย่าถ่วงอย่าติงลูกหลานเด้อเนาะ
แม่น
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเพื่อไว้ฝาก เอฟ ซี
ลูกหลานบ่ได้มาลบ บ่ได้มาลบหลู่หรือรบกวนเนาะ
ครับ
ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมี ปู่ อืม ลมเว้ย ลมแรง
ออกมาข้างนอก น้ำเนี่ยเอาเอาเอาไปข้างๆจะมีดอก
เดี๋ยวแป๊บนึง เนาะ
น้ำเย็นๆเนาะ
แม่นกินน้ำอิ่มน้ำสำราญ
มีน้ำตลอดแล้วมีแห้งไป
อืม
ข้ามโขง
มื้ออื่นเนาะสาธุลูกขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าไร่เจ้านาปู่ตาแหกที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ขอให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลูกนี่แตกสามตัวตรงๆลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อนี้ลูกหลานก็บ่ได้มารบกวนหรือมาลบหลู่ปู่ลูกหลานขอมาเพิ่งบุญบารมีปู่ขอให้ปู่ช่วยเปิดโชคเปิดลาภให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel ทุกๆท่านขอให้แตกสามตัวตรงๆเฮงๆปังๆรวยๆนำเด้อปู่เด้อเฮงๆปังๆเด้อปู่สามตัวแตกเด้
อย่าออกมาข้างนอกเนี่ย
นะ
ครับเออนั่นละอืมไปดูเลขธูปด้วยกันเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปด้วยกันค่ะเอ้า
ยับเลย
สาม
อืม
บ่แน่เด้ปู่อาจจะให้ตัวเก่าเนาะ
อันนี้ตัวเก่าก็ได้ได้นี่
แม่นค่ะ
เอาเอาไป
เอามาลุ้นเลขธูปไปด้วยกันเนาะค่ะ
ครับลุ้นตัวแรกไปในกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวแรก แม่น
ครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็คนละไลค์คนละแชร์นะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายและแสงทองพารวยในการทำคลิปดีๆให้กับฟ้าฝาก
อาจสิเป็น ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
บ่ขอหยังหลายขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แม่นเพื่อเป็นสะพานบุญเนาะ
เออเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับท่านอื่นได้เห็นเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะ
เพราะนี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว
แม่น
ค่ะจะได้มีเงินมีทองกลับบ้านกันเนาะ
เพราะว่าเฮามาปู่ตาแหกนี่เพิ่นก็เคยให้ห้าหกงวดติดซ้อนอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
วันนี้
หลังจากงวดวันที่ยี่สิบหกเนาะ
แม่นค่ะ
แสงทองพารวยก็มาจุดธูปทำคลิปแต่ว่าคลิปมันหายพี่น้อง
ค่ะ แม่น
ปู่เพิ่น
อยู่ๆมันก็หาย
เพิ่นให้ไปออกในทะเบียนรถบ่ยังว่าอยู่
เนาะเราก็บ่ได้ถ่ายทะเบียนรถให้
แม่น
เอฟ ซีเบิ่งเนาะงวดนั้น
แม่น ครับ
ค่ะวันนี้ก็เลยมาแก้มือใหม่เนาะ
แก้มือใหม่ครับ
ค่ะมานำโชค
พอแสงทองภาคแสงทองขอป่วย
เก้างวด
เก้างวดครับพี่น้องครับ
<laughs> อันนี้งวดที่สองเนาะค่ะ
งวดที่สองงวดแรกก็ถือว่าพลาดเนาะ
แม่นค่ะแต่ก็
เพิ่นให้แปดสามสอง
มันออกห้าสองเนาะ
ออกห้าสองครับพี่น้องครับ
น้อยเดียวน้อยเดียวเองเนาะ
ครับ
<laughs> งวดนี้แล้วปู่จะให้สามตัวตรง
ทำตัวแตกๆเด้อปู่เด้อ
แม่น มาลุ้นตัวที่สองไปด้วยกันเนาะค่ะ แล้วก็ฝากพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นำเด้อค่ะเด้อ
แม่น
ค่ะขอให้เฮงๆปังๆแสงทองพารวยกับวิถีชาวบ้าน channel ก็บ่ฮู้เนาะว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะ
แม่นเดี๋ยวพี่น้องก็ว่า
ค่ะ
พวกท่านก็คอมเมนต์ก็ส่วนน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เฮาก็บ่ฮู้ได้ว่าเลขสิออกตัวใด
แม่นค่ะ
พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
แม่นค่ะเฮาก็เฮ็ดเป็นแค่แนวทางซื่อๆเนาะ
ครับผมเฮาก็บ่ฮู้หรอกว่าสิออกตัวใด
แม่นค่ะ
นั่นล่ะเฮาบ่สนับสนุนในการเล่นการพนันเนาะแต่ว่าให้พี่น้องพิจารณาเอาเอง
แม่นค่ะ แม่นมักก็จัดเนาะบ่มักก็เลื่อนผ่าน
ครับ ตัวที่สองน่าจะเป็นสี่
แม่นค่ะ
เลขพี่เลขน้องว้าวันจันทร์วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะได้ปู่กับโปรดเมตตาและสงสาร
ลูกหลานนำเด้อ
ลูกหลานนำแหน่เด้อ เอฟ ซี สิได้มีค่ารถค่าลากครับมาบ้านเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เนาะเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง
บ้าน แม่นค่ะเราลุ้นตัวที่สามไปนำกันเนาะค่ะไปกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่เนาะขอให้มีโชคมีลาภได้รับเงินก้อนโตเด้อพี่น้อง
แม่น เฮาก็สิมาตามจดเก้างวดพุ่นแล้วเนาะ
<laughs> ค่ะ
ปู่ก็ขอให้เขาเด้อปู่
อืม
อย่าให้หลุดหลายเด้ลูกหลานก็ยังบ่มีอยู่เนาะ
แม่นสงสารลูกหลานแหน่เนาะเดี๋ยวนี้เงินทองก็หายาก
แม่น
สามตัวแตกเด้อปู่เด้อเฮงๆปังๆ
สามตัวแตกเด้อตัวที่สามนี่แสงทองมักตัวใดเนาะ
ตัวที่สามบ่มักสองแล้ว
มักสองบ่
<laughs>
โอ้สิออกสามสองสองสามให้ได้อีหลีตัวนี้เนาะอาจสิตัวเลขอาจสิตรงใจกับ
เออแม่น
เอฟ ซี เนาะ
แม่นค่ะ
อาจจะออกรถใหม่ป้ายแดงโอ้ตรงกันเลยก็จัดก่อนนะว่าซั่น
แม่น เออ
ตรงกับเลขความฝันเลขกับทะเบียนบ้าน
แม่น
นะครับพี่น้องครับพี่น้องก็จัดครับพี่น้องบ่มักพี่น้องก็เลื่อนผ่านเนาะ
ค่ะ
ก่อนจะเลื่อนผ่านก็กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนเด้อ
<laughs> เพื่อเป็นกำลังใจเนาะได้เฮ็ดคลิปดีๆหาเลขแนวทางเด็ดๆมาให้ เอฟ ซี เนาะ
แม่นครับ
หนึ่งบ่นั่น
หนึ่งก็งาม
เนาะสามสี่หนึ่งช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะค่ะก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะเด้อ
เป็นหนึ่งอยู่บ่
หนึ่งแล้วนั่น
โมเมนต์สี่แล้วบ่
หนึ่งนะหนึ่ง
อืมหนึ่งอีหลี
สามสี่หนึ่งสวยอยู่เด้
ถือว่างามนะครับพี่น้องครับ
เนาะ
ขาดหนึ่งตีเป็นเจ็ดหมายถึงว่าสามเจ็ด สี่เจ็ดเนาะเพิ่มไปอีกนี่
แม่น
อย่างไร ใส่แสงทองพะโรยสรุปให้ เอฟ ซี ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อ่าถือว่าชัดเจนเนาะ
แม่ค่ะสามสี่หนึ่ง
แสงทองพะโรยจุดธูปมงคลจุดธูปถึงไทยขอปูตาแหกนะครับพี่น้องครับได้สามตัวตรงๆสามสี่หนึ่งครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นสามเจ็ดหรือสี่เจ็ดก็ได้เนาะ
แม่ค่ะคนหนึ่งกับเจ็ดกับ
ครับเดี๋ยวให้แสงทองพะโรยสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ตัวเดียวกันเนาะ ค่ะ
ครับพี่น้องครับหลังจากจุดธูปจุด ขอปูตาแหกเราให้แสงทองพะโรยสรุปให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปเลขธูปเนาะค่ะที่เราจุดได้เนาะค่ะพี่น้องคะเลขธูปที่เราจุดได้ก็คือสามสี่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องตัดออกมาก็จะเป็นสามสี่สามหนึ่งสี่หนึ่งหรือว่าหนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกันเนาะค่ะแสงทองก็เลยตัดออกมาให้ก็เป็นสามเจ็ดสี่เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้องมากพี่น้องก็จัดเด้อค่ะแคปเด้อค่ะเด้อแคปความเฮงความปังเนาะค่ะพี่น้องคะ วันนี้ปู่ให้สามตัวตรงๆเนาะค่ะ มากะจัดเด้อพี่น้องเด้อ
ให้แสงทองให้พ่อ เอฟ ซี และสรุปอีกครั้งหนึ่งเลย
ค่ะ แสงทองพารวยก็ขอ อวยพรให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะนี่ก็ใกล้สิปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เดินทาง กลับบ้านด้วยความปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆเนาะแล้วก็ขอบุญบารมีปู่ตาแหงเนาะค่ะดลบันดาลให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะได้เงินได้ทองถูกหวยลาวพัฒนาสามตัวตรงๆไปนะกันเด้อพี่น้องเด้อกาแสงทองกาต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้านเนาะค่ะพี่น้องคะแสงทองพารวยกับวิถีชาวบ้านก็เฮ็ดเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องโปรดใช้วิจารวิจารณญาณในการรับชมนำเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไสมาไสกะให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อค่ะ ค่ะเดี๋ยว
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านต้องขอขอบคุณแสงทองพารวยเนาะ
ค่ะ
ที่มาหาแนวทางดีๆจุดธูปจุดท้ายที่ถูกมงคล เอ่อขอกับปู่ตาแหกนะครับพี่น้องครับหลังจาก จุดงวดที่แล้วก็ถือว่าหลุดพลาดไปเนาะ
ค่ะ
ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นำ
ค่ะ
ราคาบ่ได้คือ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามเขามากดไลค์กดแชร์
ค่ะ
ขอจังใดก็ขอให้ ท่านใดกดไลค์กดแชร์หรือเขาเบิ่งเนาะ
ดวงเฮงดวงเปิดเนาะ
ดวงเฮงดวงเปิดถูกสามตัวแตกปู่ก็เมตตาและสงสารแหน่เด้อปู่เอ้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้เขาตรงๆเต็งๆขอให้ตรงๆเลย
นี่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ
เฮงปังๆเด้อสาธุสาธุสวัสดีครับ
สาธุค่ะ